สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปชมสิ่งอำนวยความสะดวกและสาธิตการหนีภัย ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินบนรถ EV Green Navy หรือรถพลังงานไฟฟ้ากันค่ะ ภายในรถมีความกว้างขวาง มีที่นั่งให้เลือกมากกว่า 40 ที่นั่ง ในตัวรถยังมีที่เก็บสัมภาระให้ท่านได้อย่างปลอดภัยและมิดชิด เมื่อได้ที่นั่งแล้ว ผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัย เพื่อความปลอดภัยทุกครั้งนะคะ ที่นั่งของเรายังมีที่พักเท้า ที่พักแขน แถมยังปรับเอนเบาะได้ตามสะดวกอีกด้วย และด้วยรถเป็นระบบพลังงานไฟฟ้า เรายังมีที่ชาร์จทั้งระบบ Lightning และ Type C โดยจะอยู่ที่ระหว่างกลางของที่นั่งทุกตัว จากนี้ไปจะเป็นการแนะนำประตูทางออกฉุกเฉิน และสาธิตการเปิดประตูในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ถังดับเพลิงตัวที่ 1 จะอยู่ที่ประตูทางเข้าออก และตัวที่ 2 จะอยู่ด้านหลังของรถ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือค้อนทุบกระจก วิธีใช้ ดึงค้อนออกจากแท่นยึด จับด้ามให้แน่น ใช้ส่วนปลายทุบไปที่กระจกทั้ง 4 มุมให้เกิดรอยร้าว จากนั้นใช้มือดันส่วนกลางของกระจกให้แตกออก จนสามารถทำให้เราออกไปได้ และต้องขอกระซิบไว้เลยนะคะ ว่าแอร์ในรถเย็นฉ่ำมาก และเมื่อใกล้ถึงที่หมายแล้ว ท่านผู้โดยสารก็อย่าลืมตรวจสอบสัมภาระกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ